เมื่อจักระดวงตาที่สามเปิดขึ้น เรื่องวุ่นๆก็เริ่มตามมา วินนี่เป็นคนที่สามารถสัมผัสเห็นดวงวิญญาณได้แบบไม่ได้ตั้งใจ เอายังไงกันละทีนี้ ความสามารถพิเศษที่เหนือกว่าผู้อื่น อยู่ๆก็มอบเป็นของขวัญให้กับเขาแบบไม่ได้ตั้งใจซะงั้น วินนี่จะจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไรกัน ตอนที่8 เวรกรรมของวิญญาณแม่ชี ระหว่างเก็บของเต็มกลับบ้านนั้น อาจารย์ผิงก็พูดขึ้นมา
นี่ไงครับ รอยพระพุทธบาท
เขาส่องไฟขึ้นด้านบนด้วยความดีใจ ทุกคนก็ยังงงอยู่ว่าดูจากตรงไหน เห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนนิ้วและตรงนี้เป็นส่วนพระบาทครับ อาจารย์ผิงส่องไฟฉายขึ้นไปตามที่เขาบอก เฮ้ย อาจารย์จริงด้วย ทุกคนพูดพร้อมกันและตกใจกับรอยพระพุทธบาทบนผนังถ้ำที่มีลักษณะใหญ่มากประทับไว้บนหิน อาจารย์อยู่สูงขนาดนี้เห็นได้ไงกัน พี่ทับทิมถามด้วยความสงสัย ในถ้ำมืดก็มืดหาเจอได้อย่างไรกัน
จำปู่ฤาษีที่เราเจอก่อนเข้าถ้ำได้ไหมครับ ท่านชี้ให้ผมดูนะครับ
ทุกคนต่างก็อึ้งไปด้วยกันทั้งหมด และทึ่งในความสามารถของอาจารย์ผิง ที่หลายๆคนก็หาคำตอบไม่ได้เช่นกัน ว่าเขารู้ตำแหน่งของสิ่งของหรือสถานที่ที่ใครก็ไม่รู้ แต่เขาสามารถรู้ได้อย่างไร ทุกคนกำลังพากันเดินออกจากถ้ำ ทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ค้างคาวเริ่มแตกตื่น
เราลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
ทุกคนมองหน้ากัน ลืมอะไรหรือคะอาจารย์ นี่ยังไม่เสร็จภารกิจอีกหรือคะ พี่ทับทิมทำท่าสงสัย และทุกคนก็ต่างพากันคิดว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า
วิญญาณแม่ชีไงครับ เขากวักมือเรียกให้เราเข้าไปตรงมุมนั้น
อาจารย์ผิงพูดขึ้น
ใช่ๆ วิญญาณแม่ชี คือวิญญาณแรกๆ ที่อาจารย์พบเมื่อมาถึงวัดถ้ำเพชรพญานาคเลยนะ
พี่ชวินพูดขึ้น
เขาต้องการอะไรครับอาจารย์
พี่ชวินถามอีกครั้ง เหมือนนึกขึ้นได้ว่าวิญญาณแม่ชีตนนี้อาจมีอะไรให้ช่วยหรือไม่
เขาชี้มาทางนี้ครับพี่ชวิน เราลองเดินไปไหมครับ
อาจารย์ผิงพูดขึ้น แหม ทำไมเขาถึงไม่บอกเราเร็วกว่านี้นะ พี่ทับทิมพูดเสริม
ไม่แน่ใจ สงสัยคงรอคิว
อาจารย์ผิงพูดไปยิ้มไป
ฮั่นแน่ ผีมีมารยาทซะด้วย
พี่ชวินพูดสวนขึ้นมา ทำให้ทุกคนหัวเราะกันเบาๆอีกครั้ง ยิ่งเดินเข้าไปในจุดที่วิญญาณแม่ชีชี้ ค้างคาวก็ยิ่งแตกตื่นมากยิ่งขึ้น เราไม่ควรไปที่ตรงนั้นค่ะ ค้างคาวตื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นอันตรายได้นะคะ พี่สาวลูกศิษย์วัดพูดขึ้น ทันใดนั้นเองก็ปรากฏชายร่างสูงใหญ่ขึ้น ในบริเวณนั้นลักษณะเป็นกลุ่มก้อนเงาสีดำขนาดใหญ่
สงสัยว่าจะเป็นเจ้าถ้ำครับ
อาจารย์ผิงพูด ร่างนี้ทำท่ากอดอกยืนตระหง่านอยู่บริเวณทางเดินเข้าไป เป็นนัยว่าห้ามเข้าไปบริเวณนี้นะ
เราคงต้องถอย เขาไม่ให้เราเข้าไป เราเข้าไปไม่ได้ครับ
เสียงอาจารย์ผิงอ่อยลง พลางมองไปที่วิญญาณของแม่ชีผู้น่าสงสารตนนี้
ร่างของแม่ชียังอยู่ด้านใน เขาเสียชีวิตระหว่างที่ไปหาสมบัติในนั้น สมบัติเหล่านี้มีอาถรรพ์ ใครที่คิดเอาของพวกนั้นไป ก็จะกลายเป็นตัวตายตัวแทนที่จะต้องเฝ้าสมบัติเหล่านี้ต่อไปนั่นเองครับ
บรรยากาศในถ้ำแห่งนี้เริ่มเย็นยะเยือกลงไปเป็นอย่างมาก ความรู้สึกเศร้าของแม่ชีที่อยากถูกปลดปล่อยไป แต่ไม่สามารถทำการปลดปล่อยให้เธอได้ ทำให้เธอจะต้องติดอยู่กับอาถรรพ์นี้ไปอีกหลายพันหลายหมื่นปีก็เป็นได้
พวกเราทุกคนมากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับดวงจิตของวิญญาณแม่ชีตนนี้กันเถอะครับ
อาจารย์ผิงพูดกับทุกคน
พวกเราไม่สามารถนำอัฐิของท่านออกมาได้ เนื่องจากแรงกรรมยังมีอยู่ แต่ก็ขอให้บุญกุศลนี้ทุเลาเบาบางแรงกรรมให้กับท่านแม่ชีนะครับ สาธุ
เขาพยายามบอกกับดวงวิญญาณของแม่ชีให้เข้าใจถึงความลำบากใจในการช่วยเหลือเธอที่มีขีดจำกัด ทำให้ไม่สามารถทำให้ได้ตามที่ดวงวิญญาณของแม่ชีต้องการร้องขอ จากนั้นทุกคนก็ทำการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณแม่ชีตนนี้ โดยก่อนกลับได้ทำการชำระล้างเศียรพระและเศียรพญานาคเพื่อขอให้หมดเคราะห์คุณไสยมนต์ดำจงหายไป
ข้อคิดของเรื่องนี้นั้น เริ่มมาจากแรงกรรมสัมพันธ์ เหตุการณ์ในอดีตชาติมักจะส่งผลมาจนถึงชาติภพปัจจุบัน หากปัจจุบันเราทำดี อนาคตหรือชาติต่อไป เราจะได้รับแต่ผลกรรมดีนั่นเองครับ ทั้งเรื่องของวินนี่ที่พบเจอกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ทั้งความสามารถของสัญญาเก่าที่เปิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว หรือเรียกว่าจักรตาที่สามเปิด ทำให้สัมผัสได้ถึงวิญญาณทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณที่คอยช่วยเหลือ ปรากฏพร้อมกันในเวลาเดียวกัน จึงมีโอกาสที่เขาอาจจะเสียสติได้ ดังนั้นหากคุณมีเวลาควรปฏิบัติสมาธิฝึกจิตให้เข้มแข็ง แล้วตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี อย่างน้อยก็จะเป็นการดึงสติให้เกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหา และต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ทั้งทางโลกและทางวิญญาณที่ติดตามมา หากหมั่นทำบุญทำกุศลให้เขาด้วยความจริงใจ เมื่อเขาได้รับบุญกุศลจากเราแล้ว เรื่องหนักก็จะกลายเป็นเรื่องเบา และเมื่อเรื่องเบาแล้วก็จะหายไปในที่สุดได้นั่นเอง